นายแบงค์หนุ่มดวงซวยเข้าไปใช้บริการหาแฟนในเว็บ แต่กลับเจอแก๊งกรรโชกทรัพย์บังคับให้เขาปล้นธนาคารของตัวเอง หนังเริ่มต้นที่พระเอกของเราที่มีนามว่าจอห์น จอห์นเป็นพนักงานธนาคาร เขาเป็นคนขี้อายไม่กล้าคุยกับสาวๆ แม้แต่สาวข้างบ้าน เขาจึงเลือกเข้าไปใช้บริการเว็บหาคู่ที่มีชื่อว่า From Russia with Love เพื่อหาสาวมาเป็นแฟน สเปคสาวของหนุ่มจอห์นก็ไม่เบา ต้องเป็นคนสวย น่ารัก ใจดี ขยัน ไม่ขี้บ่น และคุยรู้เรื่องและจริงใจ เขาตัดสินใจเลือกสาวสวยคนหนึ่ง และขอซื้อเธอให้มาอยู่ด้วย เขาซื้อเตียงและที่นอนใหม่เพื่อต้อนรับเธอ และที่บ้านของเขามีมดเยอะมาก เขาจึงโรยยากำจัดมดรอบบ้าน และแล้ววันที่นัดกับสาวสวยก็มาถึง จอห์นขับรถคู่ใจไปรับเธอที่สนามบิน ระหว่างทางเขาพยายามคุยกับเธอว่าบ้านของเขาห่างจากสนามบิน 40 ไมล์ และที่บ้านมดเยอะ แต่หารังไม่เจอ เธอพูดแต่คำว่าค่ะอย่างเดียว แถมออกอาการจะอ้วกออกมา ทำให้จอห์นรีบขับรถเข้าข้างทาง เพื่อให้เธอลงไปอ้วก จากนั้นก็ขับรถต่อไปจนถึงบ้าน เมื่อเปิดประตูเข้าบ้าน ทั้งสองก็พบป้ายต้อนรับที่จอห์นได้ทำเอาไว้ Welcome นาเดีย สาวสวยของจอห์นคนนี้เธอชื่อนาเดียนั่นเอง เธอยิ้มให้จอห์นเล็กน้อย จอห์นพยายามโทรติดต่อขอคืนนาเดียกับทางเว็บอยู่หลายครั้ง เพราะเธอพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ แต่ไม่ได้รับการติดต่อกลับจากทางเว็บเลย นาเดียเอาแหวนให้จอห์น จอห์นจะไม่ยอมใส่ แต่ก็โดนนาเดียบังคับ นาเดียมีเวลาว่าง เธอจะนั่งถักเสื้อกันหนาวสีแดง วันหนึ่ง จอห์นแอบค้นกระเป๋าของนาเดียก็พบว่ามีกล้องส่องทางไกลและปืนไฟแช็กอยู่ ส่วนนาเดียก็แอบค้นห้องของจอห์นช่วงที่เขาไปทำงาน และพบว่าเขาสะสมวิดีโอเทปการมีเซ็กแบบพันธนาการ และในระหว่างนั้น นาเดียก็พยายามสร้างความสัมพันธ์อันดีกับจอห์น หลายวันผ่านไป ความสัมพันธ์ทั้งคู่เริ่มดีขึ้น จอห์นจึงซื้อพจนานุกรมรัสเซียอังกฤษมาฝากเธอ นาเดียจึงหยิบหนังสือตำราพันธนาการมาให้จอห์น และชวนเขามีเซ็กแบบพันธนาการตามที่เขาต้องการ ทำให้จอห์นเริ่มใจอ่อน อยู่มาวันหนึ่ง นาเดียก็บอกกับจอห์นว่าวันนี้เป็นวันเกิดของเธอ และอยากจะมีปาร์ตี้ฉลองวันเกิด จอห์นจัดเค้กก้อนใหญ่ให้นาเดีย ขณะที่กำลังร้องเพลง Happy Birthday อยู่นั้น ก็มีชายสองคนมาหานาเดีย ชายคนหนึ่งบอกว่าเขาชื่อลูคัสจูรี่ เป็นลูกพี่ลูกน้องกับนาเดีย ส่วนอีกคนหนึ่งชื่ออเล็กไซเป็นมือกีตาร์คนใหม่ของลูคัส ทั้งนาเดีย ลูคัส และอเล็กพูดภาษารัสเซียสนุกสนานกันมาก แต่จอห์นงงไปหมด ไม่รู้ว่าชายสองคนนี้มาทำอะไรที่นี่ แต่ก็คุยกันไม่รู้เรื่อง ลูคัสจึงอาสาเป็นล่ามให้ เพราะเขารู้ภาษาอังกฤษ นาเดียบอกจอห์นว่าเธอจ้องมองเขาที่สนามบิน เห็นเขายืนตรงทางออก เธอยังบอกอีกว่าสมัยเด็กๆ พ่อได้มอบกล้องส่องทางไกลเก่าตั้งแต่สมัยสงครามแก่เธอเอาไว้ดูนก เธอคิดว่ามันเป็นกล้องถ่ายรูป จึงเอาไว้ถ่ายของที่เธอรัก เธอบอกว่าถ้าจอห์นอยู่ไกลเธอมากๆ เธอก็จะมองเห็นจอห์นด้วยกล้องส่องทางไกล และจะได้วิ่งหนีทันถ้าจอห์นเป็นคนไม่ดี แล้วก็มีการถ่ายรูปที่ระลึกกัน ลูคัสและอเล็กพักอยู่ที่บ้านของจอห์นอีกหลายวัน วันหนึ่ง จอห์นกลับมาจากทำงานก็พบเชือกสีแดงนำทาง เขาจึงเดินตามมันไปเรื่อยๆ จนพบว่าทั้งสามคนจัดงานปาร์ตี้อยู่กลางป่า เมื่อทั้งสามคนเห็นจอห์นก็ชวนจอห์นร่วมวงด้วย ขณะเล่นน้ำด้วยกัน อเล็กกดหัวนาเดียจมน้ำนานมากจนนาเดียเกือบตาย ทำให้จอห์น นาเดีย ลูคัสไม่พอใจอเล็ก ตกคืนนั้น จอห์นจึงบอกให้อเล็กรีบย้ายออกไป อเล็กรับปากว่าเช้าเขาจะรีบไป แต่พอรุ่งเช้าเขากลับจับนาเดียมัด และจ่อมีดไว้ที่คอนาเดีย และโวยวายไม่พอใจที่จอห์นมาไล่เขาไป พร้อมทำร้ายจอห์นและลูคัสที่พยายามเข้ามาห้าม และบอกจอห์นว่าเขาต้องการเงิน อเล็กสั่งให้จอห์นหิ้วกระเป๋ากีตาร์เข้าไปขนเงินจากธนาคารมาให้เขา เพราะจอห์นมีกุญแจและรู้รหัสตู้เก็บเงิน ทำให้จอห์นเข้าไปเอาเงินได้อย่างง่ายดาย จากนั้นเขาก็รีบขับรถหนีไป จอห์นบอกให้อเล็กปล่อยนาเดีย เพราะได้เงินตามที่ต้องการแล้ว ลูคัส นาเดีย และอเล็กจึงได้เปิดเผยตัวตนที่แท้จริงออกมาว่าทั้งสามเป็นพวกเดียวกัน ลูคัสถือมีดบังคับจอห์น ส่วนนาเดียกับอเล็กก็ฉลองความสำเร็จกันอยู่เบาะหลัง จากนั้นทั้งหมดได้ไปเปิดโรงแรม อเล็กเปิดเงินออกมานับ แล้วบอกว่างานนี้หารสาม จอห์นถูกจับมัดไว้ในห้องน้ำ ลูคัสเอารูปเหยื่อของพวกมันมาให้จอห์นดู และบอกว่าจอห์นเป็นคนดีที่สุด พร้อมถอดแหวนจากนิ้วจอห์น อีกห้องหนึ่ง นาเดียคุยกับอเล็กว่าอยากจะหยุดทำแบบนี้แล้ว นาเดียแสดงอาการเหมือนจะแคร์จอห์น อเล็กเลยถามนาเดียว่าชอบจอห์นจริงเหรอ ทำให้ทั้งสองทะเลาะกัน นาเดียเอาเสื้อแดงที่เธอถักใส่ให้อเล็ก และบอกอเล็กว่าเธอกำลังท้องกับอเล็ก แต่อเล็กไม่อยากมีลูก เขาเดินหัวเสียเข้าไปในห้องน้ำที่จอห์นถูกมัดอยู่ และถอดเสื้อสีแดงทิ้ง แล้วก็เดินออกไป เมื่อจอห์นอยู่คนเดียวจึงพยายามแก้เชือกที่มัดจนหลุดออกมาได้ เขาพบว่านาเดียถูกมัดไว้อีกห้องหนึ่ง เขาแก้มัดให้เธอและตบหน้าเธอ เธอตบหน้าจอห์นคืน ทั้งสองปล้ำตีกันอยู่บนเตียง จังหวะที่จอห์นเผลอ นาเดียจึงตีเข่าเข้าที่กล่องดวงใจของจอห์น ทำให้จอห์นลงไปนอนกองกับพื้น จอห์นลุกขึ้นมาดึงผ้าปูที่นอนเทนาเดียลงไปกองที่พื้นบ้าง เธอจึงด่าจอห์นที่ทำเธอปากแตกเป็นภาษาอังกฤษ ทำเอาจอห์นงงไปเลย แล้วทั้งสองก็ลงมากินอาหารเช้าด้วยกัน จอห์นไม่ยอมพูดอะไรเลย นาเดียจึงบอกจอห์นว่าไม่ต้องกังวลอะไร ธนาคารคงเข้าใจในสิ่งที่เขาทำ และว่าจอห์นเป็นคนหาเรื่องเอง ถ้าแค่อยากมีเซ็กก็ไปเที่ยวก็ได้ เขาก็บอกเธอว่าจริงๆเขาสามารถหาคนที่ดีได้สบาย นาเดียไม่พอใจจึงตบหน้าเขา ทั้งคู่จึงเปิดฉากตีกันบนโต๊ะอาหาร หลังจากกินอาหารเช้าเสร็จ จอห์นได้พานาเดียไปสถานีตำรวจ ระหว่างทางนาเดียบอกกับจอห์นว่าเดี๋ยวอเล็กต้องกลับมาเพราะเขาทิ้งตั๋วและพาสปอร์ตไว้ เมื่อมาถึงสถานีตำรวจ นาเดียเกิดอาการอยากจะอ้วกขึ้นมาจึงขอเข้าห้องน้ำ จอห์นตามประกบติดเพราะกลัวเธอจะหนี จอห์นจึงได้รู้ว่านาเดียท้อง เขาจึงเปลี่ยนใจไม่แจ้งความ จอห์นขับรถออกไปอย่างไร้จุดหมาย และเขาไปจอดข้างทางในป่าลึก และลงไปนั่งคอตกอยู่ข้างทาง นาเดียค้นเก๊ะหน้ารถ จึงพบจดหมายที่จอห์นตั้งใจเขียนถึงนาเดียเป็นภาษารัสเซียว่านาเดียคือคนเดียวที่เขาจะคุยด้วย นาเดียจึงเข้ามาง้อจอห์น จากนั้นทั้งสองจึงเข็นรถเข้าไปทิ้งในป่า เพราะตำรวจกำลังตามหารถคันนี้อยู่ และออกเดินทางเท้าไปยังสนามบิน เพื่อส่งนาเดียกลับรัสเซีย ก่อนแยกจากกัน นาเดียได้ให้กล้องส่องทางไกลกับจอห์น เมื่อจอห์นออกมาข้างนอก เขาก็ได้ใช้กล้องส่องทางไกลส่องดูนาเดีย เขาเห็นอเล็กและลูคัสเข้ามาบังคับและพานาเดียนั่งแท็กซี่ไปโรงแรมสกายสแควร์ฝั่งตรงข้ามสนามบิน จอห์นจึงวิ่งตามไปที่โรงแรม เขาถามพนักงานโรงแรมว่าชาวรัสเซีย3คนพักอยู่ห้องไหน โดยแกล้งบอกว่าจะเอากล้องส่องทางไกลมาคืน พนักงานบอกว่าจะเอาไปคืนให้ แต่บอกไม่ได้ว่าอยู่ห้องไหน จอห์นพยายามแอบดูจนพบห้องที่ทั้ง3คนพัก เขาเห็นอเล็กกำลังทำร้ายนาเดีย ระหว่างนั้นก็มีพนักงานโรงแรมนำกล้องส่องทางไกลมาคืนให้กับอเล็ก ทำให้อเล็กรู้ว่าจอห์นตามมา ฝ่ายจอห์นก็ได้แงะหน้าต่างเข้ามาในห้อง จอห์นค้นเจอปืนไฟแช็กในกระเป๋าของนาเดีย จึงใช้มันหมายขู่อเล็ก แต่อเล็กรู้ว่าเป็นปืนไฟแช็ก เพราะว่าเขาเป็นคนซื้อให้นาเดียเอง เขาจึงชกหน้าจอห์น นาเดียพยายามที่จะห้ามอเล็ก บอกว่าจอห์นมากับเธอ ทำให้อเล็กยิ่งโกรธมากขึ้น เขาหยิบมีดขึ้นมาจี้คอจอห์นไว้ บังคับให้นาเดียแสดงว่ารักจอห์นมากแค่ไหน จอห์นกับนาเดียจึงจูบกันให้อเล็กดู อเล็กโมโหมาก ผลักจอห์นลงไปนอนกลิ้งกับพื้น และพยายามจะข่มขืนนาเดีย จอห์นจึงคว้ากีตาร์ตีเข้าที่หัวของอเล็ก จากนั้นจอห์นกับนาเดียก็จับอเล็กมัดไว้กับเก้าอี้ แล้วทั้งสองก็ขนเงินกับพาสปอร์ตของอเล็กเดินผ่านหลังลูคัสไป จอห์นไปส่งนาเดียที่สนามบิน นาเดียจึงกระซิบข้างหูของจอห์นว่า ฉันอยากให้คุณไปกับฉัน พร้อมยื่นตั๋วเครื่องบินและหนังสือเดินทางของอเล็กให้กับจอห์น อเล็กหลังจากแก้มัดสำเร็จก็รีบตามไปที่สนามบิน อเล็กค้นหาเอกสารในเสื้อของเขาไม่เจอ จึงเข้าไปในสนามบินไม่ได้ ขณะที่จอห์นกับนาเดียสามารถผ่านการตรวจสอบของสนามบินเข้าไปได้แล้ว นาเดียได้บอกกับจอห์นว่าชื่อจริงของเธอคือโซเฟีย และจอห์นก็บอกว่าเขายังชื่อจอห์นเหมือนเดิม และภาพก็ตัดจบเพียงเท่านี้ หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดผลงานใหม่ๆจากพวกเรา พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ